จิตใจมันอยากจะจู๊กเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชม หลังจากที่ไม่ได้เล่นฝั่งคนมานานนะครับ มาแล้ววันนี้ เอา ขยับไม่ได้ เอาอีกแล้ว เดี๋ยว เวละ คุณผู้ชม นิ่งเลยครับ เฮ้ย วายยังอีก โอเค ขยับได้แล้ว <laughs> บ้าเอ้ย มันขยับไม่ได้อะ เดี๋ยวเปิดประตูไว้ก่อนนะฮะ เอาละครับ วันนี้เรามากับน้องเจนนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นฟัง เฮ้ย เฮ้ย เอาเลยเหรอ นี่มันต้นเกมเองนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ใจเย็นก่อนสิ ให้หายใจหายคอก่อน เพิ่งขยับได้เมื่อกี้นี่เอง <laughs> เพิ่งขยับได้เมื่อกี้นี่เองอ่ะ โอเค ตรงนี้มีป่าวะ มี ตรงนี้มี ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ได้นะครับ เราติ๊กทางไว้ก่อนแล้วกันนะ วันนี้เนี่ย อย่างที่บอกนะฮะ จิตใจผมอยากจะจู๊กเหลือเกิน เราต้องได้จู๊กกับวันนี้ ผมว่านะ ผีน่าจะอยู่แถวนี้ป่ะ เฮ้เพื่อน เฮ้ my friend ล่ะ ตรงนี้มีหรือเปล่า ตรงนี้มีเหมือนกัน ผมอยากสวดจัง อยากสวดจัง โอเค จริงๆอยากจะเอาไปสวดที่ท่าน้ำสักอันหนึ่งนะครับ มาแล้ว ผีอยู่ทางซ้ายมือ ไม่รู้ว่าจะสังเกตเห็นผมหรือเปล่า ไม่เห็นว่ะ สวย สวย ทูบที ว้าว นี่มัน เยี่ยมมาก นี่มันเยี่ยมไปเลย โดดลงไปเลยครับพี่น้อง โดดไปแบบไม่ต้องกลัวเจ็บ คือ เดี๋ยว ผมจำได้ว่ามันมี นี่ไงกล่อง ตรงนี้อันนึง ปิดประตู แบบ <laughs> เป็นไงล่ะ ผีมาเราก็จะได้แบบวิ่งก่อนนะครับ แล้วก็ติดนะ ติดตรงแง่งไอ้เมื่อกี้เนี่ยที่เราออกมา ผีก็ฟัน โอเค ขอให้เป็นทูบทีเถิด ทูบทีเถิด โอเค เอา อะไรเนี่ย เดี๋ยว นี่มันแย่สุดๆไปเลย มา จริงๆเขาบอกว่าเจนเนี่ยคือเท่ากับการจูกนะฮะ จริงๆแล้วเจนเนี่ยเมื่อก่อนเคยชื่อจูกมาก่อนนะครับ แต่พอเข้าไปในเมืองแล้วก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นเจนนะฮะ สักพักนึงก็เป็นเจนนี่ <laughs> เจนนี่ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเอาทูบดิอย่างนั้นเลย วันนี้เนี่ยเราจะมาทำตัวให้เป็นเขาเรียกว่าประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมให้ได้สูงสุดนะครับ คือผมสวดอยู่ตรงเนี้ยมันค่อนข้างไกลผีมันสังเกตยากนะครับ ถ้าเราเอาไปในบ้านหลักเนี่ยผมว่าโอกาสแบบน้อย นะ เนี่ยจังหวะเนี้ย ผมน่าจะเอายูริมาหรือแม่งก็เอานิพามานะ
ตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติ
แล้วก็มายืนสวดตรงนี้แบบ ยาวๆไปเลย
วชิราวุธาสัพเพยขา
ไกลอยู่ไกลอยู่
พุทธยม
อ้าวลุงยามโดนละ
เชวะอลวะ
ผมว่าลุงยามน่าจะได้จุกนานๆนะ
ทิสวาสัพเพ
ผีเขาดึง มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาหาผมแล้วมาแล้ว ได้เวลาเจนจุก ได้เวลาเจนจุกเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ผมว่าอยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยแน่นอน มาแล้ว มายังแบกหนึ่งทีครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วก็ปากหนึ่งทีเป็นไงผีงง ผีงงแบบ what นั่นไงไปคนละทิศคนละทางแล้วนะเห็นปะ ผีนะครับ ผีนะครับผีอยู่ในนั้น ผมจะไปสวดที่เดิมแล้วกันนะคุณผู้ชม ดูดิโอ้โหผมว่า เฮ้ย <laughs> ผมว่านายามเนี่ยเขาเตรียมของไว้แน่เลยครับ ไม่งั้นก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมทีม เตรียมของได้ดีมากคือแบบว่าวิ่งไปเจอของ
คทโย
หนีได้สบายๆนะครับ
ปตังทิสวาสัพเพยขาปลายัน
ส่วนเราก็สวดไป
วชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกัสส
นะ สวดไป 99 นะ 99นะเดี๋ยว
ทังยามานัสสามยานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินโมพุทธ
99นะ เพื่อนน่าจะรู้ครับ เพื่อนน่าจะรู้
ธนภกัสสะสัพเพทวปิสาเชวะอลวกทโยยะ
โอเค นี่แหละ จังหวะวัดใจ
ปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักขสาวชิรา
ฮึบ บับ โอเคตรงนี้99ดัน เดี๋ยว โอเคบอกเพื่อนก่อน เพื่อนน่าจะรับทราบ นี่ไงมีการบอกว่า KK สวยงาม สวยสดงดงามแล้วก็ตรงนี้มีให้สวด อุ้ยเวนเอ้ยเกือบปั่น ทูดันเดี๋ยว ทูดันแล้วโอ้โหผมบอกเลยว่า เตรียมของโคตรดี ดูดิ ทุกอย่าง
ทวาปิศาจ
เป็นไปได้สวยงาม
คังทลปตัง
คือแบบว่าปาร์ตี้คุณภาพ
วชิราวุธัง
แต่มีเจ็บ2แล้วตอนนี้
อลวกสาทุสาวุธัง
คนอื่นน่าจะจุกอยู่ตอนนี้ผมสวดไปก่อน
เทสวาสัพพยคา
น่าจะเป็นการช่วยเพื่อนได้มากที่สุดแล้ว <laughs> สำหรับตอนนี้นะ
วะอารวะ
ฮึบ ฮึบ
คังทล
สวด3ไปเลยเป็นไงล่ะ
ยขาปลายันติสักกะวชิราวุธัง
เวลา8นาทีเนี่ยเหลือเฟือนะครับ
อลวกสา
วิ่งไปปักอีก2จุดได้ทันแน่นอนอ่ะ
เทสวาสัพพยคาปลายันติ
ไม่น่าใช่ปัญหาใหญ่
มาพาธนาภกสจะ
ตอนนี้ผีไล่
ทวา
ตีมอีกคนนึงอยู่
คังทลปตังทิสวา
แต่ผมนี่กดไม่โดน perfect เลยว่ะเอ้า
วชิราวุธังเวสวรรณสังคตาวุธังอลวกสาทุสาวุธังยมนัสนย
ไงดีไงดีเอาให้เสร็จไปเลยนะครับ
เทสวาสัพพยคาปลายันตินม
ไปแต่ผมไปช่วยเพื่อนเอง เอาแล้วจะเฮ้ยทำไมอ่ะ จะ <laughs> เฮ้ยทำไมเดี๋ยวเอาอาวุธไปสักหนึ่งอัน มาแล้วก็ช่วยเพื่อน ไม่รู้ว่าเพื่อน มา ช่วยเกิดขึ้นมา เกิด come back ผมเอาอาวุธไปด้วยเดี๋ยวผมไปปักตรงนี้ให้เพื่อนนะครับ มา เอา โอเคโอ้โหโคตรคุณภาพ อ้าวมีนายามโดน ลุงยามโดนอ่ะเดี๋ยวต้องไปช่วยลุงยามบลักส์อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมานี่ก่อนผมจะได้เป็นเจนจู๊กสักที โอ้ยไม่จู๊กแล้วไม่เอาแล้ว เจนจู๊ก เจนจะได้จู๊ก เจนจะได้จู๊กขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยมีน้ำปะ ไม่มีน้ำเลยวะ โอ้ยมันมี เอาไป2 ที เป็นไงเรา ผมตายแล้วเนี่ยถ้าผมโดนอีกทีนึง มันมาหาผมแล้วมาหาผมแล้ว ผมแอบก่อน จังหวะนี้แอบข้างบนเนี่ยมียานะครับ วิ่งไปจะตายไหม เหมือนเพื่อนสู้กับผีอยู่ โอ้ยมีสายฟ้ามีสายฟ้ามีสายฟ้าสู้ตายสู้ตายสู้ตายมาดิ เฮ้ยมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว my friend my friend ลุงยา <laughs> ลุงยาผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ ผมไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมไม่มีของแล้วเดี๋ยว ก่อนหาของไม่มีเลย หาจับไม่มีเลยแต่ผีใกล้ตายแล้วผีใกล้ตายแล้ว ถ้ามันวิ่งมาแทงหลังผมผมตายแน่นอน นะครับ อย่าอีกนิดเดียว สวยงามครับ สวยงาม เมื่อกี้เราลากไปหาลุงยามแล้วลุงยามกำลังผูกสายสิญจน์อยู่เลยอะ <laughs> ลุงยามบอกไอเวนเอ้ยที่มีเป็นล้านเอเคอร์ ทำไมลากมาตรงนี้ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าทีมเนี้ยคือ ค่อนข้างดีนะครับจบเร็วอยู่นะ เล่นไม่ถึงแบบไม่ถึง10 นาทีอะ ผีตายนะครับ ค่อนข้างโอเคนะฮะ ซึ่งผมก็ช่วยเขาได้นิดหน่อยเฮ้ย คะแนนเราได้อยู่นะเนี่ย มาครับคุณผู้ชมกับรอบที่2นะฮะรอบนี้จะได้เป็นเจนจู๊กหรือเปล่าไม่รู้นะฮะบอกไม่ได้ <laughs> บอกไม่ได้เหมือนกันโอเคเปิดเจอกล่องแดงก่อนนะฮะ ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่ต้นเกมนะครับ เฮ้ยเปิดมาก็เจอยากันเลยแต่แบบโอ้โหรอบนี้เจอผีน้ำ ชื่นใจแน่นอน ชื่นใจแน่นอนครับ ผมว่าจุดนี้น่าจะโดนสาดน้ำกันละนาวแน่นอนนะครับ โอเคเป็น <laughs> เจอน้ำมนต์ด้วยอ่ะ เฮ้ย ผีหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม โอเคเหมือนเขาจะพังประตูไปเรียบเลยนะเนี่ย โอเค ครับ อย่าลืมที่จะเปิดประตูด้วย เดี๋ยวผีมันพังหมดไม่มีที่จุก อุ้ย มันจะพังประตูนี้หรือเปล่าพังด้วยเวน ผีมาผีมาครับผีมาผีมาหลบดีครับ หลบดีครับ จุก จุกได้จุกได้จุกได้จุกโดน โอเคผีไปแล้วไปหาติมแน่เลย <laughs> ติมบอกเวรกรรม โอเค บ้าเป็น โอเคเดี๋ยวเราเตรียมของไว้ให้เดี๋ยวเราเตรียมของไว้ให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้นี่ มาหรือเปล่า อย่านะยังไม่อยากโดนน้ำอ่ะ ยังไม่อยากโดนน้ำ โอเคอุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหอยู่ฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวปักก่อนอย่าบัง ปัก ไปเร็วจ้าฮ่า เจอพอดีเลยวุ๊บ แมบม้วนตัวลง อย่างสวยงาม โอเค ออกมาปุ๊บเจอทันทีทันใดนะครับ โอเค อุ้ยรอบนี้ดูเหมือนจะมาดี เฮ้ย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 แอไปไหนครับไปไหนครับ เออผมช่วยแล้วนะผมช่วยแล้วนะ ถือว่าผมช่วยแล้วนะครับ เอาตัวรอด <laughs> เอาตัวรอดนะฮะ โอเค ป้าเป็นไม้เรียวนะฮะตรงนี้ไม่มีไปดีกว่า มีกล่องไหมตรงนี้ ไม่มีนะครับ อุ้ยอุ้ยผียังคงไล่อยู่ผียังคงไล่อยู่ เดี๋ยวนะด้านล่างมันสวดได้แล้วนี่ ไม่ต้องหาเพิ่มแล้วนี่ จำไว้ว่ามีกล่อง โอเคมาช่วยติมสวดตรงนี้ก็แล้วกัน
พัฒนาภกัสสะ
โอ้โหแล้วมัน
สาเชวะอลวกทโยปิคะคัง
ติม ตรงไหนมาเสี่ยงออกกันวะเนี่ย
สวาสเพย
ระหว่างตรงกลางกับทางขวา
สาวชิราวุธังเวสุ
การที่จะโดนน้ำ
วุธังอลวกสะทุสา
โอเค
ยามานัสสนายานาวุธังอิเมทิสวาสเพยคาปลายันตินะโมพุทธายามพัฒนาภกัสสะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ 80 เปอร์แล้ว เจนจูกนี่ทำได้ดีนะครับ
เชวะอลวก
แต่เจนจูกเนี่ยเป็นคนอื่นนะไม่ใช่เรา
ตังทิสวา
เราไม่ได้จูกเลย
คาปลายันติสกัสสาวชิราวุธังเวสุวรรณสคทาวุธังอลวกสะ
มาอีกแล้ว เคเคเค
วุธังยามานัสสนายานาวุธังอิเมทิ
เค เคเค วันดันนะครับ น่ะมีเวลาพิมพ์เพื่อนตายไปแล้ว <laughs> ยังจะมีหน้ามาพิมพ์ โอเค เจน มีคนไปช่วยแล้ว เราได้หนังสือมาได้รับหนังสือมาแล้วก็ เดี๋ยวเตรียมของขึ้นไปข้างบนนะครับ ต้องเตรียมของก่อน เขาน่าจะมีคนไปสวดตรงนู้นแล้ว อ๋อตรงนู้นยังขาด น่าจะขาดตะปูนะฮะ ผมเห็นแล้วแวบๆมีกล่องอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดกล่องแล้ววิ่งไปปัก ตะปูไว้ตรงนู้นนะฮะเอ้าเจอทูบ nice ไปเลยอ่ะ อุ้ย นายพาผีมาทำไมเนี่ย อุ้ยมันเปลี่ยนร่างแล้วมันเปลี่ยนร่างแล้วคุณผู้ชม มันเปลี่ยนร่างแล้ว โอเคผมไปละ ผีมาผีมาผีมาเพื่อนผีมา ผีมาเพื่อน ไปก่อนนะ โชคดีนะเพื่อน โชคเลือดเลยแล้วกัน อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ดัน ดันเห็นไหมเห็นไหมดันได้ดันได้ดันได้ โอเค ดันได้ดันได้เอาดิเอาดิเอาดิโอ้ยโดนแล้วจ้าโดนแล้วนะปั๊บ ไปดิไปดิรออะไร ไปดิรออะไรเพื่อนอุตส่าห์ถ่วงเวลาให้แล้ว เพื่อนอุตส่าห์ถ่วงเวลาให้แล้วโอ้โหแล้วดูผมวางของ พระเจ้าช่วย ปักตรงนี้ โอ้แทงเลือดเข้าไป ฮ่อชุ่มฉ่ำเหลือเกิน อิ่มเอมจิตใจ เดี๋ยวบัส มาได้เวลาจุก โอ้ยอย่าแปลงร่างนะอย่าแปลงร่างนะอย่าแปลงร่างนะ ขอทีเถอะ อย่าว้าวไม่โดนครับ ว้า nice เหลือเกินเฮ้ยอ๋อหัวปั่นหัวปั่น อุ้ยมันแปลงร่างแล้วเพื่อนมันเปลี่ยนแล้วไปแล้ว <laughs> ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมันแล้วล่ะจังหวะนี้ กินน้ำ ตัวใครตัวมันนะตัวใครตัวมันนะมันแปลงร่างแล้วไม่เอาไม่เอา อุ้ยเจอเลือดเจอเลือด จะบอกเพื่อนยังไงดี ติ๊กดิ โอเคติ๊กแล้วนะฮะ เราหรือเปล่าวะเนี่ยที่เลือดออกไง แต่ผมว่าน่าจะเป็นเพื่อนว่ะ เดี๋ยวเอาไปให้ก็ได้ พี่อ้าวโอ้ยอ้าวโอ้ย อ้าวโอ้ยดูเหมือนว่าผมจะต้องเป็นคนที่วิ่งกลับไปใช้ยาเองนะเนี่ย ยาอันนั้นนะคุณผู้ชม เป็นไงดีนะที่เปิดได้ มาแล้ว วิ่งแบบไม่คิดชีวิต
สัพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
อุ้ย
วิสวา
โอ้โหปลา แรป โอ้โห โอ้ยโอ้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  โอ้ไม่โอ้ไม่ โอ้ไม่ มาแล้วมาแล้ว อ่ะผมลากได้ผมลากได้มาดิ มาดิมาดิมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเหลือเกิน เจ็บมากมาย เฮ้ยเอาละ ฮะ โดนค่าน้อยแน่นอน โดนค่าน้อยแน่นอน อยู่ตรงไหนวะ วู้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  แบบ แบบ ช่วยด้วย ช่วงนี้ชี้แนะมาช่วยผมด้วย แหว่ ได้เป็นเจนจุกสมใจอยาก เฮ้ย ว้าว แบ็กซ์ เฮ้ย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 โอ้โหติดแสงสีทองไปแล้วครับประกายแสงสีทองว้า <laughs> ประกายแสงสีทอง เป็นไงครับ ประกายแสงสีทองเลย ไปดิ มาแล้ว I'm come back ซึ่งโอ้โหเกิดมาก็หลงทาง มาวิ่งมาแบบจะมาออกมาฮึบ อย่าเอาโห skill check ผมถามจริง มาครับ เพื่อน ฮึดขึ้นมาอย่าหนีนะเพื่อนเอาเพื่อนตาย เพื่อนตายไม่ ไม่ โอ้ย ฮะไม่นะอย่าทำแบบนั้นกับผมโอ้ต้องบอกเพื่อนหนีแล้วมั้งต้องบอกเพื่อนต้องหนีแล้วต้อง run แล้ว ต้อง run แล้ว running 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 ไปแล้ว วู้ ผมตายแน่คุณผู้ชมรอบนี้ ผมไม่อยู่แน่นอนครับเฮ้ย ผมไม่อยู่แน่ผมไม่อยู่แน่รอบนี้ ผมไม่ได้อยู่แน่ ผมจะต้องตายแล้วล่ะ ผมว่ารอบนี้ผมต้องตายแน่นอน รถไฟเค go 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 เลย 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 ว้าว go ไปเลย go ไปเลย Leave me leave me alone leave me alone leave me โอ้โหผมมาผิดจุด มาอ้อหาเอาได้ดีได้ดีได้ดีเอาได้ดีเอาได้ดีจุก จุกจนวันตาย run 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 ไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลย go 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 ไปได้เปล่าไปได้เปล่า เรียบร้อยครับผมเหลืออีกหนึ่งตัวเอาใจช่วยนะฮะ เพื่อนบอกว่าไม่สู้อ่ะ คือเพื่อนจะไปแล้ว โอ้รอดสองผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ นะฮะ ผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ <laughs> Oh no แต่ว่าเพื่อนรอดเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่นะครับไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในนิวรณ์ นะฮะแล้วก็กลับมาจุกใหม่ได้นะฮะคุณผู้ชม <laughs> เอาจุกใหม่ได้นะครับ โอเคถือว่าหนีสำเร็จนะครับ บ่ธรรมดาเลยนะเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยผมฝากกดไลค์ไว้ให้ทีนะฮะใครยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ฝากกดทีนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆเนาะแล้ววันนี้เนี่ย ขอลาไปก่อนนะฮะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย